กลับเข้าสู่รายการชีวิตและสุขภาพกับสมุนไพรนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่กับคุณหมอจอยแล้วก็พี่หมอศักดา แต่ว่าเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่าน ซึ่งมีปัญหาในเรื่องของวัยทอง แต่ว่าถ้าดูแล้ว หน้าไม่น่าจะถึงวัยทอง
ไม่น่าจะใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ นี่ก็คือคุณไพบูลย์ฉัตรทองนะครับ ผู้มีปัญหาในเรื่องของวัยทอง ถามคุณไพบูลย์ถึงคำถามที่สะเทือนใจนิดนึงต้องถามเลยนะฮะโทษนะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ห้าสิบสามค่ะ
ห้าสิบสาม นะครับโอ้
ใช่ค่ะ
ดูเหมือนสี่สิบสาม
ดู ดูไม่น่าจะถึงจริงนะ ไม่ไม่น่าจะถึงจริงงั้นงั้นถามนิดนึงมีปัญหาได้ยังไงครับเรื่องวัยทองเนี่ย
ผิวจะแห้ง
ผิวแห้ง
จะหงุดหงิดง่าย
หงุดหงิดง่าย
แล้วแบบ
พูดได้ลึกค่ะ พูดได้ลึก อาการวัยทองพูดได้ทุกทุกอย่างเลยที่เป็น
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะแต่ละคนจะเป็นไม่เหมือนกัน
เพราะใบทองแต่ละคนใช่ค่ะ
อืม
เป็นไม่เหมือนกัน คือหงุดหงิดง่าย ผิวแห้ง อารมณ์ทางเพศน้อย
อืม
แล้วแบบ
นี่ยังดีนะน้อย บางคนไม่มีเลยนะ
อืมอืม แล้วก็อะไรครับ
ก็พอได้มาสมุนไพรตัวนี้
ครับ
ถามนิดนึงหลับลึกไหมคะ
คือ
ปกติคนวัยทองเนี่ยจะหนาวหนาวร้อนร้อน
อืม
แล้วนอนสะดุ้งแล้วหลับไม่ลึก อันนี้คือหมอจะได้วิเคราะห์ว่าอย่างหมอจอยแล้วพี่หมอศักดาเนี่ย พี่หมอศักดาแพทย์ทางเลือกทางสมัยใหม่อะนะคะ จะได้วิเคราะห์ว่าแต่ละคนเนี่ยทำไมถึงเป็นแค่นี้ แต่บางคนเป็นหนักกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ แต่เฉพาะเฉพาะตัวเองนี่คือว่าใบทอง แต่ว่าหลับไหม หลับ
อือฮึ
แต่ก็ไม่สนิท
เทปนี้คุณผู้ชมตั้งใจฟังให้ดีนะสำหรับคุณผู้หญิงที่มีปัญหาวัยทองหรือว่าบางที คนที่อยู่ใกล้ตัวเรามีลักษณะอาการแบบนี้นะครับหงุดหงิดง่ายแบบขั้นเนื้อขั้นตัวตลอดเวลานอนไม่หลับตื่นตลอดเวลาเนี่ยบางทีต้องหันมามองตัวเองแล้วว่าคุณเข้าสู่วัยทองแล้วหรือยังถ้าคุณเข้าสู่วัยทองแล้วเรามีทางแก้ให้ชีวิตคุณมีความสุขไปจนถึงบั้นปลายชีวิตได้นะครับ
คือเวลานอนหลับร่างกายมันจะหลั่ง growth hormone ออกมา
ครับ
ทำให้ร่างกายอิ่มฮอร์โมนเต็ม ทำให้เราไม่หงุดหงิดมันเป็นฮอร์โมนแห่งความสุข
อืม ครับ
คือมันจะเติมเต็ม แต่ถ้าเราหลับไม่ลึกหลับ หลับแบบตื่นตื่นแล้วมันก็มีอีกสามทุ่มถึงห้าทุ่ม
ฮะ
ถ้าเราหลับสนิท
ครับ
มันก็จะมีผลต่อไต ทำให้ไตแข็งแรง ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน ถ้าเราหลับสนิท ผลต่อทำให้ม้าม ม้ามเราแข็งแรง
อืม
คือมันจะมีช่วงเวลาของมัน ซึ่งตำ- ตำราตรงนี้การแพทย์แผนจีนเขาก็ใช้รักษาคนไข้เหมือนกันฉะนั้นทำไมหมอถึงบอกว่าคนวัยทองเนี่ย
ครับ
ถ้านอนไม่หลับ หลับไม่สนิท สะดุ้งเนี่ย มันจะมีผลแทรกซ้อนตามมา
อืม นะฮะนี่ก็คือที่มาของ เขาเรียกว่าอาการของคนเป็นวัยทอง มีอาการแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ ตั้งแต่เริ่ม หมด แรกๆปีแรกก็ยังไม่ไม่มีความรู้สึก
เริ่มหมดประจำเดือน
เริ่มหมดประจำเดือน
หมดตอนอายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
สี่สิบหก
สี่สิบหก แสดงว่าต้องเผชิญกับอาการที่เรียกได้ว่าวัยทองเนี่ยประมาณ ห้าหก ปีแล้ว
ใช่
นะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้ว แล้วได้ ได้ลองหาวิธีการรักษา
ก็ มีเพื่อนๆบอกว่า เอ้ย เอาสมุนไพรตัวนี้ไปลองไหม
ครับ
ก็อ่ะโอเค อ่ะเอามาลอง
ฮะ
มันก็ยัง
ลองฟรีใช่ไหม
อ่า
ไม่คือคือ
หัวแซวค่ะ
ครับ
คือเพื่อนแนะนำให้ก็ลองแต่ว่าคือปัญหาของคนคนที่หมดประจำเดือนนี่ผิวจะแห้ง
ครับ ครับ
มันก็ยังแบบว่าผิวเราไม่ดีขึ้น แล้วหน้าตาเราก็แบบไม่นั่น
อืม ครับ
หมองอะไรอย่างเงี้ยก็
อืมอืม
มันเป็นที่อะไร
อืม
แต่เรื่องหงุดหงิดนี่ยอมรับ คนข้างตัวบอกเฮ้ยเธอเป็นอะไรของเธอเนี่ย
อืมอืม
อะไรนิดอะไรหน่อยเธอก็
ครับ ก็คือระยะเวลาที่ที่ผ่านมา ห้าหก ปีเนี่ยก็มีการ
ควบคุมตัวเองไม่ได้
ควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆก็เอานู่นเอานี่มาแนะนำให้ลองกินฟรีนั่นแหละ
เออใช่
ฟรีบ้างจ่ายบ้างอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ยังไม่ดีสักทีหนึ่งนะครับ แล้วพอวันหนึ่งได้มารู้จักกับสมุนไพรตัวนี้
สมุนไพรตัวนี้คือน้องเขาแนะนำให้
ครับ
เขาบอกอ่ะป้าเอานี่ไปลองดู
เอาเป็นป้าเลยนะ
เป็นป้า
อ่าเป็นป้า
เป็นป้าเลยฮะ
น้องก็คือนี่แหละวชิระ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาบอกป้า
ผมแล้วเป็นไงครับ
ลองดูซิ บอกโอ๊ยป้าก็ลองมาเยอะแล้วนะ บอกเอานะ ก็ลอง พอได้ลองตัวนี้ก็ ครั้งแรกก็เอ้ยมันจะได้ผลไหมเนี่ย ก็เลยลองขวดประมาณ
ขวดเล็ก อ่าครับ
ใช่จ้ะ ก็ปรากฏว่าเออ
เอาของแถมให้ลองแล้วเนี่ย <laughs> อ่า เป็นไงครับ
<laughs> ก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะจ๊ะดีขึ้นแบบเออ
ครับ
เราก็ดูหน้าตาเราก็อืมไฟฝ้าอะไร
คือคือ
ครับ
ไม่มี
ได้ได้
อืม
ดู
แอบถามก่อนแล้วเขาเขาได้ขนาดนี้ของแถมเนี่ยเขาได้ไปสี่ขวด
ดู
อืม
อ๋อ
ผิวพรรณเราก็เออมันไม่แห้ง มันก็ดูดี มันก็ก็เลยบอกเออละนี่นี่ยาเลย น้องก็สมุนไพรป้า เออดีว่ะ ไปเอามาจากไหน
อืม
<laughs> เพราะจริงแล้วจะไม่รู้ไม่รู้มาก่อน
ครับ หลังจากนั้นก็เลยลองใช้มาตลอดทีนี้ถามระยะเวลาหน่อยว่า
ใช่
ดูแลตัวเองด้วยสมุนไพรชนิดนี้มานานขนาดไหนแล้วครับ
ถามว่านานขนาดไหนเขาเพิ่งลองไปแค่
ครับ
เจ้าตัวนี้แค่เนี้ยสองขวด
ครับ อืมจริงเหรอ
ก็ดู
สองขวดปุ๊บ ทุกอย่างปรับเห็นผลเลยฮะ
ไม่ก็ก็แบบว่าจะทานแต่กลางคืนนะ ก่อนนอน
ครับ ทานปริมาณขนาดไหนเยอะไหมฮะ
ช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะแค่นั้นเองนะครับ ก็เท่ากับว่าทานมาประมาณเดือนกว่าเกือบสองเดือนได้ไหม
ประมาณ
โอ้โห มัน มันปรับสมดุลในร่างกายขนาดนั้น
ไม่แต่แต่แต่แบบ มันทำให้เราไม่หงุดหงิดเพราะช่วงนั้นจะรู้ตัวเองว่าชอบหงุดหงิด
ครับ ครับ
แล้วเวลานอนก็ไม่หลับหลับไม่เต็มที่
ฮะอืม
แต่เพราะว่าจะทานสมุนไพรหลายอย่าง
อืม
ขวดเล็กมันจะเข้มข้นกว่าขวดใหญ่
อืม อืม
ก็พอพอทานตัวนี้เข้าไปก็เออ นอนก็นั่น
ครับ
การขี้บ่นของตัวเองก็รู้สึกว่าจะลดลงไป
อืม
แต่ว่าหน้าตาผิวพรรณนี่โอเคยอมรับ
ครับ อื
ก็คือตรงนี้ตรงนี้ยอมรับของใบทอง
ม คือจริงๆแล้วนะฮะ บางทีคนเราเนี่ย มานั่งพูดนั่งคุยกันอย่างนี้นะครับ บางทีคนอาจจะ โอ๊ย กินแค่นี้เองคิดไปเองหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่คุณคุณผู้ชมต้องลองคิดนิดนึงนะครับว่าคนที่เป็นโรคมานานถึง หกเจ็ด ปีนะครับอยู่กับโรคเนี่ยมา หกเจ็ด ปีอยู่กับมันทั้งวันทั้งคืนนะฮะแล้วมีสมุนไพรตัวหนึ่งกินเข้าไปปุ๊บความรู้สึกในร่างกายของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเรื่องของผิวพรรณเรื่องของอารมณ์มันเปลี่ยนไปช่วงเวลาแค่วันสองวันผมการันตีเลยว่ารู้แน่นอนสำหรับคนที่เป็นนะฮะเพราะว่าเขาเป็นโรคอยู่อะบางทีเราไม่ได้เป็นเรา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 ทานเข้าไปเราอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากอาจจะโอเคสดชื่นดีไม่เห็นมีอะไรเลยแต่คนที่เขาเป็นโรคเนี่ย
มันจะไปซ่อมแซม
มันจะไปซ่อมแซมแล้วมันเห็นผลพอเห็นผลปุ๊บเขาจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่ามีอะไรเกิดขึ้นและก็เปลี่ยนแปลงกับเขาบ้างนะฮะ
มันจะทำงานแบบนี้ค่ะ
ครับ
มันเหมือนกับว่าถ้าเรายกตัวอย่างให้คุณผู้ชมทางบ้านเห็นก็คือเหมือนกับเราเป็นแผลในปาก
ครับ ฮะ
แล้วถ้าเราปล่อยให้มันหายเอง โดยไม่ได้ทานยาแก้อักเสบ โดยไม่ได้ทายาให้แผลมันนิ่ม
อืม
เพราะเวลาเราพูดเนี่ย
อืม
มันจะกล้ามเนื้อมันก็จะขยับอยู่ตลอดเวลา มันจะทำแห้งและตึงทั้งๆที่ข้างในปากเนี่ยเป็นแผล
ครับ ฮะ ครับ
มันจะเจ็บและมีการอักเสบเมื่อเราทานยาแก้อักเสบเข้าไป
อืม
แล้วก็ทาแผลให้มันนิ่ม มันจะรู้สึกได้ภายในหนึ่งชั่วโมง ว่าแผลมันจะนิ่มแล้วมันลดอาการตึงลง
อืม
เช่นเดียวกันในร่างกายเมื่อมีเกิดการสึกหรอมานาน
ครับ
มันเหมือนพอเติมเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีอาการออกมา คนไข้ของหมอหลายๆคนโทรมาบอกว่าคุณหมอครับ ทำไมตอนแรกๆที่ผมทานไป สองสาม ขวดเนี่ยร่างกาย perfect มากเลย พอทานไปสักระยะหนึ่งผมรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้น
อืม
หมอก็บอกว่าหมอแสดงความยินดีด้วย แสดงว่าร่างกายของคุณเริ่มมีการพัฒนา พอสูงสุดจุดที่คุณร่างกายปกติแล้ว ให้คุณทานอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสักสามวันเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ร่างกายมันสึกหรอเพื่อยืดอายุของเซลล์ให้มันทำงานได้กระบวนการของเสื่อมของเซลล์ให้มันยืดให้นานขึ้น
ครับ ครับผมงั้นถามพี่หมอศักดาบ้างว่าในในแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยครับเรามองคนไข้ในลักษณะของผู้หญิงวัยทองแบบนี้มันจะมีปัญหาอะไรต่อไปในอนาคตบ้างถ้าไม่รักษาครับ
ครับ ถ้าไม่รักษาเลยเนี่ยในสิ่งที่เราห่วงมากที่สุดในคนที่เป็นวัยทองก็คือเรื่องกระดูกครับ
กระดูกพรุน
อืม
เพราะว่าพอฮอร์โมนเราเริ่มปรับตัวลดลงนะครับกระดูกเราจะเริ่มมีการเสื่อมนะครับแล้วก็ปัญหาที่ตามมาก็คือข้อนะครับข้อเสื่อมเข่าเสื่อมนะครับถ้าในโบราณเนี่ยเราสังเกตว่าคนไทยเราเนี่ยมีภาวะหนึ่งที่เราเจอเยอะมากก็คือที่หลังงอเห็นไหมครับพอคนสูงอายุเนี่ยหลังจะโค้งลง
ครับ ฮะฮะ อ๋อ
นั่นคือเกิดจากภาวะของการสูญเสียฮอร์โมน
อืมครับ
นะครับแต่ปัจจุบันนี้เรามีการเสริมฮอร์โมนเรามีการเสริมแคลเซียม
อืม ครับ
งั้นอาการเหล่านั้นเราเลยไม่ค่อยเห็น
อืม
แต่อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าวัยทองไม่ใช่เฉพาะเป็นผู้หญิงนะผู้ชายก็เป็น
อ๋อ
นะครับแต่เมื่อก่อนเราคิดว่าวัยทองเนี่ยมีแต่ผู้หญิงเท่านั้นที่เป็นแต่ตอนหลังพบว่าผู้ชายที่อายุประมาณสี่สิบขึ้นไปหรือห้าสิบเนี่ย
ครับ
เริ่มมีภาวะของวัยทองมีอาการเหมือนผู้หญิงเลยครับ
อืม
ก็คือจะมีอาการอย่างเงี้ยหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับขี้บ่นนะครับแล้วก็ผิวแห้งต่างๆอาการใกล้เคียงกัน
แต่แต่ผู้ชายจะเก็บอารมณ์นะ ส่งผลทำให้ซึมเศร้า แล้วก็เครียดแล้วก็ฆ่าตัวตาย
ถูกต้อง
ผู้ชายจะแสดงออกไม่เหมือนกับผู้หญิงผู้ชายจะเก็บกด
อ๋อ ครับผม
และจะสังเกตว่าสมัยนี้ผู้ชายโสดมากขึ้น
ใช่ นะครับมันคือเป็นภาวะวัยทองถ้าถ้าศัพท์ทางการแพทย์เขาพยายามบัญญัติขึ้นมาเป็นวัยเงิน
อืม
เพื่อมาคู่กับผู้หญิงวัยทองครับผม
อ๋อผู้ชายวัยเงินผู้หญิงวัยทองไม่
ถูกต้อง
ค่ะ
ได้รวยนะครับแต่มีปัญหานะฮะดังนั้นต้องต้องต้องตั้งใจแล้วก็ลองดูดูแลตัวเองให้ดีนะครับที่สำคัญไปหาคุณหมอบ่อยๆจะได้รู้ว่ามีปัญหาเรื่องอะไร
ในเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยมันเขาเรียกว่ามีข้อจำกัดนิดนึงนะครับในในรายที่จะรับฮอร์โมนเนี่ยต้องพบแพทย์ที่เป็นสูตินรีแพทย์เพื่อตรวจร่างกายก่อนต้องตรวจอะไรบ้างครับผมเน้น
อืม ครับ
สองสาม รายการ หนึ่ง หน้าอก
อ่าฮะ
นะครับสองตรวจภายในเพื่ออะไรเพื่อไปดูว่ามีเนื้องอกหรือมีมะเร็งอะไรซ่อนอยู่ไหมเพราะฮอร์โมนเนี่ยมีสิทธิ์ไปกระตุ้นให้เนื้องอกหรือมะเร็งเหล่านั้นเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นได้ครับซึ่งแตกต่างจากสมุนไพรที่ไปปรับองค์รวมของร่างกายเองไปซ่อมแซมจากเซลล์ของเราเองซึ่งต่างกัน
ครับ อืม ครับ ครับ งั้นงั้นถามอีกนิดนึงก็คือ สมุนไพรตัวเนี้ยสามารถดูแลได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงวัยทองถูกไหมฮะ
ถูกครับ
โอเคก็คือไปปรับสมดุลในร่างกายนะครับเอาละครับนี่ก็คือสินค้าดีๆที่เราอยากจะฝากไว้นะฮะในเรื่องของน้ำสมุนไพรที่สามารถดูแลในเรื่องของวัยทองได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายยังไงก็ลองโทรมาปรึกษาตามที่อยู่ทางด้านล่างนี้แล้วกันนะครับว่าคุณมีปัญหาแบบที่เรากำลังพูดคุยกันหรือเปล่านะฮะหรือว่าคนใกล้ตัวคุณคนรักของคุณเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่าลองไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสุดท้ายอยากจะให้พี่ไพบูลย์นะครับฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่มีลักษณะเป็นวัยทองแบบเราเขาจะดูแลตัวเองยังไง
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะก็อยากจะฝาก
เชิญครับ
ทุกคนที่เป็นวัยทองสำหรับผู้หญิงเรา
เลี่ยงไม่ได้
คือมันเลี่ยงตรงนี้ไม่ได้อยู่แล้วก็คือว่า ให้ สมุนไพรตัวนี้ ดี
ครับ
สำหรับผู้หญิงวัยทอง
อือฮึ
คือ ได้ได้กินเข้าไปแล้วนี่มันแบบผิวพรรณเราจะไม่แห้ง
ตอนนี้ซื้อกินแล้วใช่ไหมคะ
หน้าตาใช่ค่ะ
อืมนะฮะแต่กินฟรีตอนนี้ซื้อกินแล้ว
<laughs> ผิวพรรณเราจะไม่แห้งและหน้าตาเราจะสดใสแล้วเราจะไม่หงุดหงิด จะไม่จู้จี้ขี้บ่นให้คนข้างๆเรา
ส่งผลให้ครอบครัวมีความสุข
นั่น
อืม
และ
ใครที่รักครอบครัวฟังทางนี้นะคะ
ใช่ค่ะแล้วพูดแบบ นั่นก็คือ เรื่องทางเพศ
ครับ
แต่สมุนไพรตัวนี้รักษา ภายในได้ดีคือแบบ
ครับ
ผู้หญิงเรามีช่องคลอด
ฮะ
บางทีถ้าเป็นตกขาวมันจะคัน
อือฮึ
แต่ตัวนี้ช่วยได้
ครับผม
ค่ะ
อ๋อนี่คือเรียกได้ว่ามันปรับสมดุลให้ร่างกายของผู้หญิงจริงๆเลยนะฮะ
คือคือเขาคือคนไข้ไม่กล้าพูดเนื่องจากเป็นไข้คนไข้ของหมอคือว่า เวลาพอเป็นวัยทองเนี่ยเนื้อมันจะแห้งนะคะแล้วก็มัน
ครับ อืม
ค่ะ
ส่งผลคือทำให้เอ่อพอมันแห้งเนี่ยมันเกิดความเอ่อความชุ่มชื่นของบริเวณนั้นมันหายไป
ครับ
ค่ะมันทำให้มีปัญหาในเรื่องของเชื้อราอย่างที่บอก
ครับมาเอาละครับนี่ก็คือที่มาที่ไปของผู้หญิงวัยทองนะครับซึ่งฟังแล้วก็ได้ความรู้กันมากมายเลยทีเดียวนะรวมทั้งผมด้วยก็จะนำไปบอกกล่าวให้กับคนใกล้ชิดที่มีลักษณะแบบนี้เราสังเกตดีๆนะครับงุนงิดอะไรอย่างนี้เนี่ย คิดไว้เลยว่าเอ๊ะ
ใช่แล้ว
คุณเป็นวัยทองหรือเปล่าแล้วลอง
ส่งผลทำให้เพื่อนหายด้วยนะคะ
อ่าใช่ครับเพื่อนฝูงแล้วก็ครอบครัวไม่มีความสุขนะครับลองหันมาดูแลตัวเองด้วยสมุนไพรกันดีกว่านะฮะจะได้มีสุขภาพที่ดีและมีอายุยืนยาวใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ happy และมีความสุขนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณไพบูลย์มากๆเลยขอบคุณครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ขอบคุณคุณหมอจอยและคุณหมอศักดาด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับหมดเวลาของรายการชีวิตและสุขภาพกับสมุนไพรแล้วนะครับคงต้องลากันไปก่อนคราวหน้ารับรองว่าจะมีเคสดีแล้วก็เรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยอย่าลืมนะครับดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ก่อนที่คุณจะเป็นโรคร้ายนะครับดูแลตัวเองกันก่อนตั้งแต่มีความสุขนั่นแหละรับรองว่าดีที่สุดแน่นอนวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ